สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวพาไปดูลางสาดลองกองนะครับลางสาดลองกองที่ไหนนะครับนี่ อำเภอพนมนะครับนี่ อำเภอพนมใช่ไหม อำเภอพนมจังหวัดกระบี่นะครับ เห็นไหมครับสวยๆเลยครับลางสาดนะครับ
Oh my god.
ลางสาดกับลองกอง ไม่เหมือนตรงไหนครับนี่คล้ายๆกันนะครับไม่เหมือนตรงที่รสชาตินะครับ แล้วก็สีผิวนะครับแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับคล้ายกันนะครับลางสาดลองกองนะครับนี่ นี่คือลางสาดนะครับ
เนี่ยยัง
ลางสาดนี่แบบ ทำเป็นถุงก็มีนะถุงละ 20 บาทก็มีนะราคาบอส่วนลางสาดนี่ขายเป็นกิโลกิโลละ 50 บาทนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูลองกองนะครับนี่ ลองกองนะครับ ลองกองหวานเจี๊ยบนะครับลองกองนะครับนี่ ลองกองพนมนะครับอำเภอพนมกระบี่นะครับ จังหวัดกระบี่
เป็นน้อยบ้านเราเดี๋ยวนี้
ลองกองจะถูกกว่าลางสาดนะครับแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ50 40นะครับลองกองจะถูกกว่า 10 บาทนะครับนี่ลองกอง กิโลละ 40 บาทนะครับลองกองครับนี่ สวยๆนะครับนี่ หวานเจี๊ยบ